ภัยที่เราเจออยู่ขณะนี้ก็คือการแข่งขันจากข้างนอก
ฮะ
อย่างเช่นธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือแม้กระทั่งธุรกิจใหญ่ก็เริ่มจะรู้สึกว่าจีนเข้ามาแข่งเยอะ ทำให้โอกาสของเราที่โตก็ยาก และไอ้หลาย ๆ อย่างที่เราบอกเราส่งออกเนี่ยตัวเลขสวยเนี่ยความจริงมันคือสินค้าจีนที่เข้ามาสวมสิทธิ์ไอ้ตรงเนี้ยน่ากังวลแค่ไหน
เอ่อ อันนี้แน่นอนเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือส่วนหนึ่งมาจากภาษีทรัมป์ด้วยที่คนรีบ
อืม อืม
สั่งของ
อืม
เพราะแล้วเราก็ส่งออกได้เยอะหลังจากนั้นมันก็คงชะลอตัวอันที่สองคือสินค้าจีนเข้ามาสวมสิทธิ์อันนี้ชัดเจน
อืม อืม อืม
ก็หมายว่าศักยภาพของการแข่งขันของผู้ผลิตของเราเองเนี่ยถดถอยลงไป
อืม
นะครับอันนี้ผมว่ายังไงก็กลับไปที่ดูเรื่องเทคโนโลยี
อืม ครับ
ว่าของเราเนี่ยตามก็ทันหรือเปล่าซึ่งถามว่าวันนี้เนี่ยคงตามทันยากแล้ว
อืม อืมอืม
นะครับ เทคโนโลยีเขาไปกันไกลแม้กระทั่งเวียดนามผมว่าเราก็ตามเขาไม่ทันแล้ว
นั่นสิอืม
อันนี้คือน่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะนั้นสิ่งที่ควรจะทำก็คือว่า ทำไงถึงจะให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเอาเทคโนโลยี ย้ายฐานเข้ามาบางส่วน นะ
อืม
ต้องมีแรงจูงใจที่ดีที่จะให้เขาเข้ามานะไม่ว่า
อืม อืม
คนเก่งๆว่าของเขาจะเข้ามาเขาสบายใจที่จะอยู่หรือเปล่า
อืม อืม
ภาษีของเราเป็นยังไงนะไม่ใช่บางทีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรืออะไรเงี้ยเขาก็กลัว
อืม อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้ต่างหากแล้วระบบกฎหมายของเราเป็นยังไง
ครับ
นะบางคนบอกว่ากฎหมายที่ ชาวโลกเชื่อถือมากที่สุดก็คือระบบกฎหมายของอังกฤษซึ่งสิงคโปร์ก็ใช้
อ๋อ เออ
นะเพราะฉะนั้นเอง
อืม
ของเรามันไม่ไม่เป็นอย่างนั้นคือเข้ามาก็ต้องใช้กฎหมายไทย นะอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งคือไม่เป็นไรเราก็พยายามปรับให้เข้ากับของเขาบ้างก็ได้ค่อยๆปรับ
อืม ใช่
นะแต่ว่าอย่าให้มันฉีกแนวจนมากเกินไป
อื
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมือง
ม ครับ
พอกลุ่มหนึ่งเข้ามารัฐบาลชุดหนึ่งเข้ามาก็จะเปลี่ยนนโยบายของชุดที่แล้ว
อืม อืม
คือถ้าเราทำงี้บ่อยๆมันทำ
อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้สร้างความมั่นใจ
อืม อืม
นะ คืออะไรที่ดีผมว่าก็น่าจะคงเอาไว้ถูกไหมไม่ใช่ว่ามองว่าเออไปตาม
อืม
รัฐบาลชุดที่แล้วอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่เป็นศัตรูกันทางการเมืองอะไรเงี้ยไม่จำเป็นฮะ
อืมอืมอืม ครับ
ผมว่าอะไรที่ดีกับประเทศก็คงเอาไว้ดีกว่า
อืมอืมอืม
นะไม่ได้ไปตามก็คือไปทำให้มันต่อเนื่อง
อืม
นะไม่ต้องไปกลัวเช่นเราจะ
อืม
reform ปรับปรุงเรื่องการศึกษาก็ทำไป
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยย้ายไปย้ายมาอย่างนี้ผมว่า
อืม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 
ผมเองก็ไม่เห็นด้วยนะ
อืมอืม
หรือว่าถ้าจะปราบคอร์รัปชันก็เอาจริงๆเลยผมว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่ใช้นโยบายหาเสียงเรื่องปราบคอร์รัปชันจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าน่าจะได้คะแนนเสียงดีนะ
อืม ใช่ถ้าทำจริง
ถ้าถ้าถ้ากล้าทำแบบ
อืม
สิงคโปร์จีนเวียดนาม
อืมอืม
กล้าทำอย่างนั้นหรือเปล่า
เวียดนามนี่เขาจับกันขึ้นศาลนี่ตัดสินเอ่อติดคุกยาวประหารชีวิตเลยใช่ไหม
ครับ อ่า อ่าเวียดนามเขาไปถึงจุดนั้นเลย
โอ้
นะติดคุกยาวหรือไม่ก็ต้อง เรียกเงินคืนมาอย่างมีเคสหนึ่ง
เออมี มีเคสเคสดังมากใช่ไหมเคสนี้
ใช่ไหม อ่ามาดามลานเนี่ยเอาคืนมาสักสามในสี่นี่ก็โอเคอาจจะปล่อย
อ๋อ
นะโอ้โหแต่ก็เยอะสามในสี่นี่ก็ไม่รู้เขาจะไปไม่รู้จะไปหามาจากไหนเหมือนกัน
เยอะ เยอะนะเออ เออ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ไป inflate ราคาที่ดิน
ใช่
ใช่ไหมมันเป็นตัวเลข
ปลอมอ่ะตัวเลขปลอมอ่ะ
เฉยๆ ตัวเลขไม่ไม่ใช่เม็ดเงินจริง
ไม่เออแล้วตัวเองถ้าต้องชดเชยต้องไปหาเงินมา
ๆซึ่งมันหาที่ไหน
ซึ่งไม่ง่ายใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ง่าย